ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ หลายๆ คนเคยสงสัยเหมือนกับนุชาในอดีตไหมครับว่าคนเป็นสิวเนี่ยควรที่จะใช้กันแดดหรือไม่ หรือว่าในระหว่างที่เรารักษาสิวอยู่ แล้วสิวของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมากหรือว่าเห่อแดงอะไรแบบเนี้ย เราก็สงสัยว่าเอ้ยมันควรที่จะใช้กันแดด หรือว่าทาครีมกันแดดในช่วงที่เราเป็นอยู่หรือเปล่า นุชาจะมาเล่าประสบการณ์ที่นุชาได้รักษาสิวเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วในระหว่างที่สิวของนุชาเนี่ยเห่อแบบอลังการงานสร้างมาก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเคยจะติดตามคลิปของนุชาเมื่อนานมาแล้วเหมือนกัน ก็คือเป็นคลิปแบบว่าดังมากเลย คือคลิปรักษาสิวสัปดาห์ที่ 2 by Happy Nucha ก็ลองไปค้นกันดูนะครับ อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนุชาก็เป็นสิวที่ค่อนข้างที่จะหนักมาก แล้วก็เห่อระบมแดงเนื่องจากเป็นสิวแบบว่าแพ้สารสเตียรอยด์แล้วก็ประจวบเหมาะเนาะกับที่เราเป็นสิวฮอร์โมนด้วย เพราะว่าตอนนั้นก็นอนดึกเรียนสอบหนังสืออ่านหนังสือ แล้วก็ใช้สารเคมีครีมที่มีสารเคมีสารสเตียรอยด์อะไรเงี้ย พอเราเลิกใช้ไปใช่ปะก็ทำให้เกิดการประทุของสิวอย่างหนักมาก ระหว่างนั้นก็มีใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวอาจจะเป็นยาที่นุชาไม่ได้ออกไปไหนก็คืออยู่ที่บ้านอ่านหนังสือสอบ หรือว่าไปมหาลัยแล้วไม่ได้โดนแดดอะไรอย่างเงี้ยนุชาก็ไม่ทากันแดด ก็เพราะว่าเพื่อที่จะรบกวนผิวหน้าของเราเนี่ยให้น้อยที่สุด เพราะว่าเราอยู่ในห้องหรือว่าด้วยห้องของนุชาเนี่ยจะแทบจะไม่โดนแสงแดดเลย ก็คือแบบว่ามันร่มอ่ะแต่ถ้าสมมติว่านุชาออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเป็นไปจ่ายตลาดอาจจะไปเที่ยวไปหาเพื่อนข้างนอกอะไรเงี้ยนุชาก็จะทาครีมกันแดด การเลือกใช้ครีมกันแดดสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยสำคัญมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่ายิ่งมีค่า SPF สูงยิ่งดี หรือว่ามี เนื้อที่แบบว่าปกปิดริ้วรอยสิวหรือว่าสิวเนี่ยยิ่งดี นุชาจะแนะนำให้ทุกคนใช้เสมอเลยก็คือเป็นอาจจะเลือกกันแดดที่เป็นแบบบางเบาออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิวผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังหรือผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Spectra Band Smooth E มันจะ Smooth E เนี่ยก็จะมีรุ่นหนึ่งที่ Non Physical ก็คือปราศจากสารเคมี แล้วก็ Spectra Band SPF 30 เนื้อครีมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบามากๆ เหมาะสำหรับคนเป็นสิว แต่ถ้าคนที่เป็นผิวมันมากอาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าเราทาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความมันเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้สิวอุดตันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ เป็นทริปดีๆ อีกทริปหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยควรที่จะไปเลือกใช้กัน ก็มี 2 ยี่ห้อนี้ที่นุชาแนะนำหลักๆ ก็มันอีกหลายๆตัวเนี่ยมันความจริงมันก็มีในท้องตลาดเยอะมาก แต่ในไทยเนี่ย2ยี่ห้อนี้หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าจะเป็นยี่ห้อต่างประเทศก็มีหลายยี่ห้อ แต่ลองไปค้นกันดูได้ ถ้าสมมติว่าใครไม่แน่ใจว่ากันแดดที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยเหมาะกับสำหรับคนเป็นสิวจริงๆหรือเปล่าก็สอบถามกันได้ใต้คลิปนี้ หรือว่า inbox มาหานุชาก็ได้ แล้วถามว่าจำเป็นมากไหม ก็ ถ้าสมมติว่า คนที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็ไม่ได้จำเป็นต้องทาในช่วงที่เป็นสิว 2 ถ้าคนที่ออกกิจกรรมกลางแดดมาก อาจจะทำงานข้างนอก หรือว่าเจอแสงแดดขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นฟุตบอลออกกำลังกายกลางแสงแดดเจอแสงแดดแรงๆ หรือว่านานเนี่ย ควรที่จะทากันแดดอยู่ดี ก็ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทากันแดดในช่วงที่เราเป็นสิวเยอะๆแล้วเราไปออกแดดเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิวเห่อ หรือว่าบวมแดงได้เพราะว่ารังสี UVA UVB แล้วก็ความร้อนจากแสงแดดเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง วันนี้ก็มาให้ทริปเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนสำหรับคนที่เป็นสิวก็หวังว่าจะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย